ไปครับไปครับไปครับพยายามเบ็ดครับพี่น้อง ทำเบ็ดครับรอบแรกครับรอบแรกครับมาน้ำมันครับมาเบิ้งครับ หลังแรกเป็นยังไงนอ ครับใส่ข้างนู้นนี่แหละครับ โอ้เสียงนกห้องสูงใหญ่ โอ้มันยิงนกสูง โอ้มันยังล่ะ เฮ้ย
เจียเจีย
เกียร์ ไปแล้ว เกียร์ไงครับเกียร์ไงบินนี่ครับ ไปไปไปยังยุ่งครับ เฮ้ย คนเห็นหน้าตา ไปแล้วไป ไปครับไปครับ ยาพออีเกียไงครับต้นไม้ครับ สร้างอุดรข้างข้าวยักษ์ครับ มันมีหนองนกไอ้ กระย่างหาย่างส่วน บึงครับติดตามยาวๆครับวันนี้ครับ หลังแรกหลังสองมึงครับ ไอ้หลังแรกก็ใส่ละ <coughs> เบิดละมั่ง ไปละเบ็ด ไปเบ็ดเลย กินเงี้ยเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้
ย
โอ้ ที่มาหาไปที่อันนี้ โอ้ใช่ไหม
โอ้ยังไง
ปาดหมานแล้วครับหมานแล้วครับโตแรก อ๋อ
โอ้
ทิ้งโคตรโคตรโมกแกง เต็มปากเลยครับบางอย่างนึกว่ามันไม่กินเนาะ
โอ้ยังไงเลย
มาแล้วมาแล้วว้าวมึงครับปลาเค็งครับ ใส่เงียไหมเลยครับ ใส่เงียไหมครับ โอ้หลังแรกมาแล้วครับ เดี๋ยว โอ้ตามีปลาเค็งด้วยเหรอ วิ่งใส่รุ่นอีกตรงนี้อีกละ โอ้มาแล้วครับมาแล้วมาแล้ว
โอ้
ไปไปไปหลังที่สองครับหลังสองมึงนิ่งๆครับ กินยา โอ้ยนึกว่าบ่ติดเนาะ อ้าวถั่ว หมดโค้งโง่แดง เปลี่ยนซะเปลี่ยนมันดินเลยเปลี่ยนตัวดินเลย
นี่พอดีพอดี
เอาสั่น
อะไร
ดูหุ่นได้ใส่ปะ คุยใส่หุ่นเนาะดูหุ่นเนาะไปครับไปครับไปหลังที่สามครับ งานเลยครับหลังแรกครับ สั่งว่าได้พ้นแล้วได้พ้นแล้ว ทางนี้ได้ใส่ปะไม่ได้ใส่เนาะ หลังแรกอยู่ใส่เนาะ ห้องไม้บนครับห้องไม้บนครับ ไปครับไปเบิ้งครับให้ใส่น้ำขางหูนะครับเด้อ แม่นว่าถังขยะเนี่ยแรกกันวะ เบิ้งครับเบิ้งในห่วยครับหลังแรกครับ เฮ้ย เฮ้ยเพชรอ่ะ เฮ้ยเพชร เห็นไหม เกี่ยวไหม นี่ไฟก็มาตอมนะ เออ ร้อนเนาะ ว้าย ร้อนครับหลัง มาแล้วครับปลาเข็งครับมาแล้วมาแล้ว เฮีย เฮียหล่นเฮียหล่น มีรุ่นครับมีรุ่นครับรุ่นสกัดต่อครับ โอ้ เอาตรงไหนหางน้องแนงน้องแนงนั่น ตรงหางไหนน้องแนงน้องแนง เออ เอาเนี้ย ว้าย ปึ๊บ ปึ๊บครับเอาเนียนๆครับไปครับไปครับอ๋อ มีรุ่นครับผมว่ารุ่นทั้งให้หน้าหมดเลยครับไป อันนี้ก็ใส่น้ำถนนนี่แหละครับ แต่คุณหมอครับคุณหมอ ปลาเข็งปลาเข็งตัวแรกครับ ใช้เวลายามจังน้อยครับประมาณไม่เกิน10 นาทีหรอกครับ ยามเถอะครับยามเร็ว เดี๋ยวครับผมเช็ค ข้างบนให้สร้างอดมันกันครับมันก็อยู่หกเลยล่ะ ตอนยังเว้นมันกระบอกแบบไหนครับ ไปล่ะ เห็นปะ เห็นปะกันเวทอ่ะ ข้างบนมีอย่างบ่ ร้อนอีกละ เอ๊สายห่วยป่าน้อยบ่เหรอ ใส่ครับหมุนเข้าไปใส่ครับ โอ้เงียบหมด ผ่านถนนนี่แหละครับ ใส่ไกลๆโรงงานเลยครับนี่ มี งูสิงมานองูสิงนอนวะ นกนอนวะครับ เอาไปต่อไปต่อ ไปครับไปหลังต่อไปครับ หมานที่เก่า ถือว่าหมานแล้วได้ปลาเข็งนี่ นี่ครับ ลงไปคลองนี่ครับ ผมจะเปิดไฟแจ้งให้ด้วยครับเด้อ ไม่ได้เปิดตอบครับเพราะว่าสากโอดเป็นบ่มีไฟครับ นี่ครับสองหลังฟังนี่ครับเบิ้งดูหลังแรก เฮ้ย ไอ้เบ็ด ฮะ ฟังก็ไม่เห็นละ โอ้สองหลังนี่ครับนี่ครับนี่หลังนึงครับนี่หลังนึงครับยังวะ ดึบปะ เงียบจิ๊บ ฮะ เงียบเบิดนะ โอ้เงียบเบิดครับหลังนี้ครับ วาดเขาให้ครับ โอ้ นี่ถุงเงี้ยไม่รู้เอาน้ำมันไหมเนี่ย ถุงเงี้ยหอยไว้นี่ปากข้าง <coughs> เบื้องหลังที่สองครับ
เห็นบ่นี่
นี่แหละ
บ่ดึกเลย
บ่ตีเหรอฮะ โอ้ย ร้อน ร้อนจันร้อนจันใส่เงี้ยไหมครับมือใส่ก็มาอย่างครับ เฉียวเฉียวก้อนทั้งว่าปลาเขาแตกเลยครับ มาบ่ท่านครับ มองนี้แล้วครับนี่ อันนี้มีตัวใหญ่อยู่ครับ เอาละเราจงหางไว้จังหน่อยเห็นปิง อยู่เสาตื่นเสาครับมาเบิ่งครับบางคนจะมาหย่ำเนี่ยครับ ลาบเขาให้ครับ ไป หลังนึงทางไหน ฮะ ไหน ฮะ ฮะคือหมูไม่ใช่
เห็นแล้ว
เห็นมั้ย เห็นไหม ฮะอะไรบ้านี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ยืมไปข้างๆเนาะ
เดี๋ยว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 
ไป ที่บอกดูรถ
ตามไปบ้างนู้น ฮะติดไหมปะ
โอ้ถือลุย
ถือปะเฮ้ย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  ไปเบิ้งไปเบิ้ง
นี่
ไปเบิ้ง
นี่
เฮ้ย
โอ้ตาย
เอา มันกินแต่น้ำเลี้ยงไว้เนาะ
แม่
หมานแล้วหมานแล้วเอา ได้หมูแล้วครับได้หมูแล้วครับทางวัดหมานแล้วโอ้ มันของใหม่เนาะเลยขึ้นไปเนาะ นี่พันต่อไม้ครับพี่น้องครับ เออเป็นไหน ไปเบิ่งเด้อปาดโถ กินเลิกปะ นี่ปลาเค็งกับตัวนี้ครับปลาข้อกับโอ้ หมาแล้วครับหมาแล้วสองหนังสองหางบอกแล้วบอกแล้วหมานี่ไม้นี่ เดี๋ยวเลยยุ่งกับไรฟ้าๆนะครับโอ้ ส่งทักษะครับ เอาไม้ขึ้นน้ำครับน้ำอื่นอาจจะมีคุณดุกครับ
หอย
หอยไปน้ำฮะ
หอย
ว้าว เออมาหาหอยดีก็ไว้มือนะ ฮะหอยเชอรี่หอยปังนะ นี่ครับ โอ้ ถือว่าหมานครับหมานแล้วครับถือว่าหมานแล้วมือนี่ ยุ่งอะไรเร็วๆนะ โอ้กบหน่อยก็ลายแต่ว่าเท่านี้ไหม ไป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 ต่อครับไปต่อครับ กบหน่อยหลายขนาดเลย เป็นหุ้งบ่ อันนี้ ไม่ได้ใส่นะครับเนาะ บางทาง ไม่ได้ใส่ ปวดเท้า ใส่บ่ ผมไปเบิ่งที่เขาแหละเอาเงี้ยวลงเริ่มออกไปน้ำ เอ๊ะหมอนี่มันชื่อเก่าปะ โอ้ป่าอยู่นี่ห่วยเนาะเห็นไหม ไปเท่านี้ได้ได้รุ่นปลาดุกครับ เบิดวะ เบิด สองหางสองหาง เอา แต่ผมมีไฟของคุณยังก่อนครับผมมีไฟครับ แต่รองเท้าบูทบ่มีนะครับเด้อ ค่อยๆไปครับ แถวนี้เดินสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้นะครับ ไม่แม่นนะ ใช่ละ ใช่ละ ทางไหน เอาปุ๊บบุ๋มหมูไปมึงก็ ไปจังหลังนั่นเลย
เนี่ย
แล้ว
บอก
ฮะ
ยัง
ยังบ่ หลังยังอยู่ใส่ ไปต่อครับไปต่อครับ โอ้ลุ้นกันต่อครับ มาแล้วมาแล้วมื้อนี้ ได้สองหางกับหนึ่งหอย หอยเชอรี่หนึ่งหน่วย เชอรี่อ้วนๆเลยครับ อีไฟได้ครับเชอรี่ครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่
บอกว่าพวกนี้น้ำเด้ ทางนี้ใส่ปะ
ใส่เบอร์
ไม่ได้ใส่ใส่ทางนี้ปะ
ไม่ใช่
ดูดิ เดี๋ยว เฮ้ยเห็นบ่ล่ะ
นี่
ใจเย็นใจเย็นเอามือไปเศร้างามันไปคอยมือไปเศร้างามัน ลงไปเลย โอ้ตายตายตายหัว ไปค่อยค่อยไปยังไปยังไปยัง ไปยังไปยัง ไป ปาดมาแล้วมาแล้ว อู้ เดินครับพี่น้องครับ เอา ปวดโค้งงกแต่งครับติดกันเลยครับบาเลยตัววามลงน้ำหน้าเขาครับ เดินครับเดินครับผลงานครับเอาสดๆเลยตรงนี้มาต่อครับ โอ้คุ้ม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  กินเล็กป่ะ มันเงียบวะ มันไม่เงียบอะไรตัวมาแล้วกันเนาะ เออมันเอื้อนเสาเนี่ยตื่นแต่เสาคนนี้เด้อ นี่ครับนี่ครับผลงานครับ สอดได้บ่ล่ะเพชร นี่เห็นบ่นี่เห็นกันนี่แง่เลยบ่ต้องสอด เอาไม่แง่นี่
ชอบบอกแล้วพี่
ตายอีกแล้วเอามือแง่ถอยขึ้นไป แท็กซี่ถอยขึ้นไปนั่นเอามือไปดูหลังมัน ตาเป็นเลยที่ไม่ได้ขังกัน โอ้มันรุ่นเดียวกันเบิดเลยเนาะ เอาครับนี่ครับผลงาน เดี๋ยวสามหางครับกับอีกหนึ่งหอยเอา เนี่ยเบิดแล้วไปนี่ มันไปจอด
นี่อันเดียว
นี่ดิมีสูงด้วย เนี่ยมาหน่อยคนครับ โอ้หมันแห้งหมันแห้งมือนี่มาแล้วตัว มองเกาเลยมองเกาเลยแล้วต้องหัวทิ่ม โอ้หมันหมันหมัน ลงไปเลยครับวันยาเขาดึงขึ้นมาแล้วครับ แสดงว่ามีบอกครับต้องหน่อยๆเลยครับนี่ครับนี่ ตอนนี้มีปะ ไปลุงกับต่อครับพี่น้องครับ หลังสุดท้ายมั้งเนี่ย เห็นปะมีต้นกล้วย หลังนี้ก็ปลาไหลงามๆเลยนะ ถูท่าๆไว้นะปลาไหลแสงเงาไปได้ปะ ไปเบิ่ง โอ้ กล้วย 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 นี่ตัวนึงมีเงียอยู่นี่ ดึงปลาเนาะ ครับผม โอ้ย ครับ เบิ่งครับ เบิ่งครับ ผลงานครับ เกี่ยวดีครับ ดู ปลาค่อครับ ปลาค่อหนองจอก ประมาณนี้แหละครับ นี่ปลารุ่น ปลาใหม่มั้งรุ่นนี้ มีตัวใหญ่กว่านี้อยู่ครับ แต่บ่ทันได้กินครับ ปลากำล่ำครับ กำล่ำใหญ่กว่านี้อยู่ครับ อันนี้ปลาค่อลายครับ หนองจอกสุวินทวงศ์ มันหนา มันหนา มันเนี่ย ไป เอา โอเคครับผม มาแล้ว มาแล้ว ใส่เบิ่ง ใส่เบิ่ง ตัวปลา ปลาด้วย โอ้ย เบิ่งครับตัวนี้ นี่ครับ นี่ครับ โอเคครับ สามหางครับ ครับ หนึ่งหอยครับ โอเคครับ สวัสดีครับ